สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่ปุ๊กจะมาสาธิตการตัดต่อวิดีโอนะคะ เปลี่ยนฉากหลังไปเรื่อยๆเลยนะคะ อ่าดูนะคะไปเที่ยวมันดิฟก็ได้ ไปทุ่งทิวลิปก็ได้ ไปทะเลหมอกก็ได้นะคะ หรือจะไปพีระมิดนะคะ น้ำตกนะคะ หรือว่าจะไปน้ำพุร้อนนะคะ หรือจะไปทุ่งดอกไม้นะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการประชุม conference หรือประชุมซูมก็ได้นะคะ โดยพี่ปุ๊กจะใช้ฉากเขียวนะคะ หรือว่า green screen นะคะ เมื่อได้มาแล้วนะคะ ก็จะนำ green screen เนี่ยไปติดกับเก้าอี้นะคะ แล้วเราก็จะถ่ายวิดีโอของเรานะคะ จากนั้นเมื่อเราได้วิดีโอแล้วนะคะ เราจะมาทำการตัดต่อนะคะ ในวันนี้พี่ปุ๊กใช้แอปพลิเคชัน KineMaster ค่ะ เมื่อเราได้วิดีโอที่เราถ่ายทำไว้นะคะ ที่ถ่ายกับฉากเขียว แล้วก็ได้ดาวน์โหลดรูปภาพที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะมาตัดต่อในเว็บ KineMaster นะคะ หรือบางคนก็จะเรียก KineMaster นะคะ ก็ได้ทั้งสองอย่างเลยนะคะ เมื่อเข้ามานะคะ ให้กดไปที่สร้างใหม่ค่ะ แล้วก็พี่ปุ๊กจะเลือก สิบหกต่อเก้า นะคะ เนื่องจากพี่ปุ๊กจะทำวิดีโอเป็นแนวนอนค่ะ แล้วก็คลิกต่อไปเลยค่ะ อ่ะถ้าเป็น KineMaster แบบฟรีนะคะ ก็จะมีโฆษณานะคะ ถ้าขึ้นอย่างนี้ก็ปิดออกไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเลือกรูปภาพนะคะ พี่ปุ๊กก็จะเลือกรูปภาพที่พี่ปุ๊กดาวน์โหลดไว้นะคะ เพื่อที่จะทำ background นะคะ ก็เป็นรูปทุ่งดอกไม้รูปเยอะมากเลยค่ะ พี่ปุ๊กก็จะเลือกไว้เยอะๆเลยนะคะ เมื่อได้แล้วนะคะ ก็ให้กากบาทค่ะ ทีนี้รูปภาพก็จะปรากฏขึ้นมานะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเอาเป็นฉากหลังนั่นเองค่ะ ถ้าสมมติกรณีรูปภาพไม่เต็มนะคะ เราก็กดให้รูปภาพนั้นนะคะ active ขึ้นนะคะ แล้วก็คลิกไปที่แว่นแว่นที่มีจอสองจอนี้นะคะ คลิกไปนะคะ จากนั้นเราก็ใช้นิ้วนะคะ ขยายภาพให้เต็มจอค่ะ แล้วก็กดเท่ากับนะคะ มันก็จะทำให้ภาพนะคะ ขยายเต็มจอทั้งภาพนั่นเองค่ะ อ่ะโอเคนะคะ จากนั้นนะคะให้เราเลื่อนไปจนสุด ข้างหน้าจนสุดนะคะ จากนั้นก็ไปที่ layer ค่ะ แล้วก็เลือก media ค่ะ แล้วก็เลือกที่เราถ่ายกับฉากเขียวนั่นเองนะคะ นี่เห็นไหมคะ ฉากเขียวก็คลิปวิดีโอก็จะซ้อนขึ้นมานะคะ จากนั้นนะคะเราจะใช้ขนาดเท่าไหร่นะคะ เราก็สามารถที่จะลากเครื่องหมาย ลูกศร ชี้ขึ้นชี้ลงตรงมุมด้าน ขวาล่างได้นะคะ เราจะขยับอยู่มุมไหนก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะให้มาที่เมนู crop นะคะ ด้านขวามือนะคะ เมนู crop นะคะ เราก็ ทำการตัดให้ ได้ขนาดที่เราต้องการนะคะ ก็คือให้อยู่ในเฟรมฉากเขียวนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้นะคะ เมื่อเราได้ คลิปวิดีโอมานะคะ โดยให้แถบสีแดงนะคะ ไปถึงจุดที่เราต้องการจะตัดวิดีโอนะคะ ก็ให้วิดีโอด้านล่างเนี่ย active ขึ้นมานะคะ แล้วก็ไปที่กรรไกรนะคะ แล้วก็ไปแยกที่หัวอ่านนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตว่าวิดีโอจะถูกแบ่งออกไปนะคะ เราก็กดไปที่วิดีโอด้านหน้าเพื่อที่เราจะลบด้านหน้าออกไป เสร็จแล้วก็กดไปที่ถังขยะด้านข้างนะคะ จากนั้นนะคะเราก็เลื่อนกดกดค้างไว้แล้วก็เลื่อนวิดีโอไป ด้านหน้านะคะ จากนั้นนะคะก็ให้เลื่อนมาที่ chroma key เลยค่ะ แล้วก็ทำการเปิด chroma key ค่ะ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะ คลิกไปที่ ตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะแสดงสีภาพขึ้นมานะคะ เพื่อที่เราจะได้เห็นว่าการตัดฉากหลังเนี่ยเนียนหรือยังนะคะ ทีนี้พี่ปุ๊กก็จะเลื่อนข้างล่างนะคะ ซึ่งข้างล่างเนี่ยจะเป็นวิดีโอ ของเรานะคะ ที่เราถ่ายกับฉากเขียวด้านบนก็จะเป็นฉากหลังนั่นเองค่ะ นี่ก็ขยับเลื่อนไอ้ตรงข้างล่างมานะคะ ค่อยๆขยับมานะคะ เพื่อที่จะให้ ฉากเขียวหายไปนะคะ อ่าแล้วก็เลื่อนด้านบนนะคะ ซึ่งเป็น ฉากหลังนะคะ ขยับเข้ามานะคะ เพื่อที่จะให้ตัดกันพอดีนะคะ นี่เราดูตรงนี้ก็ได้ค่ะ ถ้าสมมติว่าสีขาวกับสีดำตัดกันสนิทพอดีนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็ชัดเจนอย่างมากเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะทำ อ่า พี่ปุ๊กก็จะทำเป็นเด็ดดีดนิ้วใช่ไหมคะ ดีดนิ้วแล้วก็ให้ภาพ เปลี่ยนภาพนะคะ พอถึงจังหวะนี้นะคะ ก็จะทำการ หดภาพข้างบนนะคะ ย่อเข้ามานะคะ ให้มันได้จังหวะพอดีเลยนะคะ ลองเล่นดูนะคะ น่าเห็นไหมคะ ก็ พอดีเลยนะคะ ขยับอีกหน่อยนะคะ ลองเล่นอีกที อ่า ประมาณนี้ แล้วก็ย่อภาพลงไป นะคะ แล้วก็ อ่า เปลี่ยนภาพ เปลี่ยนภาพ โอเคนะคะ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะตัดต่อให้ไปทั้งคลิปเลยนะคะ เหมือนที่พี่ปุ๊กทำเมื่อต้นคลิปนั่นเองนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่อยากจะเรียนรู้การตัดต่อวิดีโอนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ